ให้เราจินตนาการนะครับ หลับตาและจินตนาการว่ารอบๆตัวเราเนี่ยเต็มไปด้วยอากาศบริสุทธิ์หมดเลยครับ หายใจเข้าแล้วก็ปล่อยลมหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ทีนี้หายใจเข้าแล้วกั้นไว้นิดนึงผมนับ1 ถึง 3แล้วก็หายใจออกนะครับปึ๊บ1 2 3หายใจออก อีกทีครับหายใจเข้า1 2 3หายใจออก ทีนี้หายใจเข้าเสร็จปุ๊บหายใจออกพร้อมเสียงหัวเราะครับหายใจเข้า หายใจออกหัวเราะครับ <laughs> เบาๆก่อนนะฮะยังไม่ต้องเร่งรีบนะ หายใจเข้าครับ เอาหัวเราะเบาๆ <laughs> หายใจเข้าครับ หายใจออกหัวเราะเบาๆ <laughs> หายใจเข้าแล้วกั้นไว้ อุ๊บกั้นไว้อุ๊บอุ๊บอุ๊บหายใจออกหัวเราะครับ <laughs> หายใจเข้าครับเอากั้นไว้ กั้นไว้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 หายใจออกหัวเราะ <laughs> อีกทีครับหายใจเข้า กั้นไว้1 2 3หายใจหัวเราะดังๆ <laughs> รู้สึก หายใจคล่องขึ้นไหม รู้สึกเบาขึ้นไหมฮะรู้สึกตื่นกว่าเมื่อกี้ไหมครับเอาละครับอันนี้รีวิวเล็กๆน้อยๆแล้วคอยติดตามกันต่อไปขอบคุณมากครับ